เราจะมาจัดดอกไม้ จริงๆผมเขียนอันนี้ด้วยครับ ไม่รู้ว่าทุกคนจะชอบไหมแต่ก็ แค่หวังว่าแบงค์ชอบ
ชอบ ชอบอยู่แล้วแหละแหมเธอทำอะไร จะบอกว่าคลิปเนี้ยมันไม่ได้ใช้เวลา1คืนในการถ่ายนะ ฉันมองว่าคลิปเนี้ยมันใช้เวลาประมาณ 2-3 ปี ในการถ่ายทำเพราะมันจะไม่มีวันนี้เลยถ้ามันไม่เคยเกิดขึ้นมาตั้งแต่แรก
เรียบร้อยนะครับทุกคนตอนนี้ก็กำลังจะเดินไปที่โรงแรมตอนนี้มัน ลงรถเพิ่งเสร็จนะครับเดี๋ยวจะไปเจออิสแบงกี้แต่ว่าดอกไม้ก็คือ ไม่ค่อยสวยแต่ว่าตั้งใจทำมากๆนะครับ ก็ เดี๋ยวไปแอบเซอร์ไพรส์ดีกว่า เราจะเดินไปห้องอาหารตรงนี้นะครับผม เรานัดไว้ 1 ทุ่มครึ่งแต่ว่าตอนนี้เพิ่งแบบ1 ทุ่มเดี๋ยวเราจะไปเตรียมแล้วก็ไปจัดแจงของก่อนว่ามีอะไรทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปเล่าบนโต๊ะอาหารว่ามีอะไรบ้างที่เราจะมาเซอร์ไพรส์น้องแบงกี้วันนี้แล้วก็สิ่งที่ผมสั่งไปมีอะไรบ้างนะครับ อยากได้ละสิ ไม่ให้มีเจ้าของแล้ว ตรงนี้เลยครับตามมา ทุกคนครับตอนนี้ก็หลายคนอาจจะงงว่าอยู่ที่ไหนนะฮะที่นี่คือโรงแรมสุโขทัยนะครับตอนนี้ก็อยู่ที่ห้อง อาหารศิลาดลนะฮะก็เป็นมิชลินด้วยปี 2024 ด้วยนะฮะ อันนี้ก็ ข้างในนี้ก็จะเป็น มูสร้านอาหารนะฮะ วิวสวยมากเป็นวิวแบบ หลังบัวซึ่งจะมีเสียงคนนิดนึงนะครับทุกคน ก็จริงๆเลือกนั่งฝั่งนี้เพราะว่าอยากให้แบงกี้ ถ่ายแบบเวลาถ่ายแบงกี้ออกไปแล้วอ่ะ เขาจะได้ เข้ากับบรรยากาศ เดี๋ยว เราจะมาจัดดอกไม้ จริงๆผมเขียนอันนี้ด้วยครับ ร้อนมากเลย
A few moments later.
ตอนนี้นะครับทุกคนก็นั่งมารอที่โต๊ะแล้วนี่ผมจะมาบอกว่าคอร์สที่ผมเลือกให้แบงกี้ทั้งหมดมีอะไรบ้างนะฮะทั้งหมดจะเป็นอาหารไทยทั้งหมดนะ ก็จะมีเมี่ยงใบชะพูไส้กรอกข้าวเหนียววงอะไรอย่างนี้ แล้วก็ ทองพลุมัสมั่นเนื้อ อันนี้คือแบงกี้ชอบแน่นอนนะครับ ต่อไปก็เป็นลาบเมืองเหนือ เป็ดรมควันไม้โมก ต้มขมิ้นปลาหางเหลือง กุ้งย่างหวานข้าวผัด น้ำเคยตะลิงปิง แล้วก็แกงจัน บลูไก่บ้านตะนาวสีชื่อยากมาก ก็กระทงทองกรอบมะกรูดหวานนะครับ แล้วก็จะเป็นไอติม อันนี้เป็นของหวาน นะครับ ก็เดี๋ยวรอแบงกี้มา เห็นไหม ใกล้เวลามากๆแล้วนะครับทุกคน ไม่รู้ว่าแบงกี้จะมากี่โมง โอ้ย สวัสดีครับ
ยิ่งใหญ่มาก
ไป
ขอบคุณครับ
อันนี้ดอกไม้ครับ
ว้าวมาก
อ่านก่อนอ่านก่อน
ขอบคุณที่อยู่ ข้างกันเสมอนะครับโอ้ยขอบคุณเช่นกันนะน่ารักมากเลยวันนี้ได้มาเดทกับพี่ซันหรือหมอหลงเนี่ย
หมอหลง
หมอหลงใช่ไหม
เป็นหมอหลงในเวอร์ชันที่
โอ้ยสวย
โตขึ้นหรือเปล่า
อ๋อ ขอบคุณนะครับสำหรับดอกไม้
ครับน่ารักไหมนี่ทำเองเลยนะ
น่ารักจริงเหรอทำเองหมดเลยเหรอ
ใช่ ทำเองหมดเลย
นี่แล้วก็เป็นแบบนี้นะครับ
นี่ ใช
ขอ่บคุณนะเดี๋ยวจะแช่ตู้เย็นไว้เลย
ครับผมวันนี้ ขออนุญาตเป็นพี่นะเรียกตัวเองว่าพี่มอส
ได้ครับพี่มอส
นี่เป็นน้องแบงกี้
ได้ครับ
วันนี้รู้ตัวไหมจะได้กินอะไร
ไม่รู้เลยรู้แต่ว่าอาหารไทย
อ่ะ จริงๆใบเมนูอยู่ตรงนี้แต่เราจะเก็บไว้อยากให้แบงกี้วาง
เป็นเซอร์ไพรส์เหรอ
ใช่ ก็มันก็มีหลายเมนูแหละ ก็มารอดูที่ทุกคนก็จะเห็นไปด้วยกัน ตื่นเต้นเหมือนกันนะไม่เคยพาใครมาเลยแบบนี้
เขินนะ
รู้สึกว่านั่งตรงข้ามกัน มันรู้สึกมันห่างไกล ขอไปนั่งข้างๆได้ไหม
ได้
ไม่รู้สินี่เราย้ายแล้ว
<laughs> อะไรนะครับ
สั่งย้ายก่อน
บอก ทำเป็นขอเหรอ
ย้ายเลย
ย้ายมาอยู่ข้างกัน
วันนี้ทำผมน่ารักนะเนี่ย
โอ้ยขอบคุณครับเธอก็หล่อ ทำผมดีอ่ะ
ทำเอง
หืม
ทำเอง
ทำเองเหมือนกัน จะเบี้ยวเบี้ยวนิดนึง
จริง
จริงเหรอ
เราเล่นน่ารักน่ารัก
ขอบคุณครับเธอก็หล่อ
มาเล่าต่อเรื่องที่เราเคยพูดอาจจะเสียงดังนิดนึงนะครับทุกคนขออภัยทีที่เราบอกว่าถ้าเป็นมอส original เนี่ย you จะได้ไปกิน ต้มไก่บ้านแล้วก็ ยำผักกูดหรือส้มตำปูปลาร้าแต่วันนี้ก็คงถ้าให้เราเป็นเราในเวอร์ชันใหม่ ไม่ใช่ว่าเราอยากติดหรูเลยนะแต่เรารู้สึกว่าเราก็อยากพาคนที่ เรารักหรือคนที่เราคิดว่า เขาคู่ควรมากินอะไรแบบนี้บ้างอะไรอย่างเงี้ยนานๆทีหรือถ้าเป็นวันพิเศษ หรือโอกาสที่ดีอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าแบบนี้มันก็ เหมาะสม
ตื่นเต้นละเนี่ยจากตอนแรกไม่ตื่นเต้น
วันที่พายูมาวันนี้
โอ้ยขอบคุณครับ
อันนี้หอมมากเลยเนาะ
ใช่ชอบมากนี่ชอบกลิ่นตะไคร้มาก คือนั่งดมมือไปแล้วก็ <laughs> ดมผ้าไปเรื่อย
ไม่รู้ว่าทุกคนจะชอบไหมแต่ก็ แค่หวังว่าแบงค์ชอบ
ๆชอบชอบอยู่แล้วแหละแหมเธอทำอะไรอ่ะ
ถ่ายรูปกันไหมมา
โอ้ยอยากถ่ายรูป
จริงๆเราถ่าย
ขอถ่ายกับดอกไม้ได้ไหม
เราถ่ายรูปแล้วลงเลย เดี๋ยวลงเลยตอนนี้
จริงเหรอลงเลยเหรอไม่เก็บไว้เลยเหรอ
แล้วก็บอกว่า พาคนมาเดท
โอ้ ขี้อวดจริงๆ อันนี้เป็นมอสหลงละ
นี้ขอเล่า อันนี้คือกุ้งแม่น้ำจากอยุธยาเนาะแล้วก็เป็นข้าวที่เอาไปหุงด้วยน้ำเคยอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นผักเข้าไปแต่อันนี้เป็นแกงจันทบูร เป็นแกงที่มาจากที่ไหนรู้ไหมตามชื่อเลยจันทบุรีเป็นบ้านเกิดของแบงกี้นะครับ
จันทบุรี ใช่แล้ว
แล้วก็เป็นเนี่ยอีขาวๆข้างบนเนี่ยฮะมันคือหน่อที่เกิดที่จันทบุรีเท่านั้นแล้วก็ที่นั่นเนี่ยเป็นอุทยานเขาก็เลย create อันนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะ ลดความสาบของเนื้อเวลาล่าสัตว์ได้อะไรเงี้ยอาจจะเป็นหมูป่ากวางต่างๆก็เลย create เอาพวกแบบเครื่องต่างๆเนาะสมุนไพรต่างๆมาทำให้กลิ่นสาบมันหายไปแล้วก็รสชาติมันจะเผ็ดมาก แต่ว่าที่เนี่ยเขาลดความเผ็ดมาให้เราแล้วแล้วก็อีหน่อนี่ด้วยเนี่ยหน่อเนี่ยมันคือหน่อที่ เกิดที่จันทบุรีเท่านั้น มันคล้ายๆขิงข่าแต่ว่าจะมีความอ่อนกว่า เดี๋ยวลองชิมดูอันนี้คือตั้งใจเลือกมาให้แบงค์มากคิดว่าแบงค์น่าจะไม่เคยกินแน่
ไม่เคย
ไม่เคยเป็นคนที่จันทบุรีแต่ว่าไม่กินของจันทบุรีนะ เพราะมันก็ไม่มีที่จันทบุรี
มี
<laughs> อ่ะลองให้เราลองชิมดูก่อนอ่ะตักให้ชิมดู นี่เขาต้องห่อนะใช้มือได้เลย
อ๋ออุ้ยขอถ่ายรูปก่อนได้ไหมอ่ะ
อ๋ออ่ะ
เอาโทรศัพท์
นี่ยืมโทรศัพท์เลยเหรอ ไม่ค่อยมีให้ใครไม่ค่อยให้ใครจับโทรศัพท์เลยเนี่ย
ฉันก็จับตลอด
เอานี่เป็นมอสในเวอร์ชันอายุ30นะ ถ้าเป็นเวอร์ชันอายุ22ให้จับได้ เพราะ ทำธุรกิจใหญ่โตแต่ลูกค้าหลุดมือไง
พูดไปเรื่อย สวยมากเลยอันนี้คือเมนูแรกนะครับ
มองไม่เห็นแปะรูปให้แล้วกัน
เมนูแรก ปึ้งตรงนี้
โอเคกินเลยไหมกินเลยไหม
กินเลย
อ่ะอย่างแรกเลยก็ห่อเลย
จะเลอะมือไหม ว้าย
จะมีคนืป้อนไหมนะ
อ ม อร่อย
จะมีคนป้อน
คำนี้ต้องเป็นของฉันแน่ๆเลย จะกินสองคำ
ได้อ่ะ
เอาเลย อร่อยมากเลยอะ
อืม อืม
อร่อย เธอจิ้มมั่วๆใช่ไหมตอนเลือกซอสอะ
เปิดในภาคอีสานเพราะว่าเราเกิดที่ภาคอีสาน
อืมมีสตรอเบอรี่ อุ๊ยอร่อยมาก
ชอบไหม
ชอบ
น้ำส้ม
น้ำส้มเหรอ
เหมาะเหมือนกิน
ได้น้ำส้มมาด้วย
อืม อร่อยไหม
อร่อยสดชื่นมากนี่น้ำส้มคั้นแบบจึ้งมากเลยอะ เฮ้ยเธอฉันชอบทุกอย่างในวันนี้มากๆเลยอะ
เห็นไหมล่ะ ไหนลองลำดิ
ขอถ่ายไว้ด้วยดีกว่า
อ่ะมา ย้อนวันวาน ครั้งแรกเหรอที่แบงค์บอกว่ารู้จักแบงค์เห็นแบงค์ครั้งแรกใช่ไหม
อืม
ตอนนั้นเราน่าจะอายุ19
อืม
ใช่ไหมประมาณอายุ19 ตอนนั้น
ใช่ จำได้ว่าเจอที่แมคโดนัลด์
เรียนอยู่ปีหนึ่ง
อื
มีคนเขาไปหาถึงรังสิต พิรม ที่แมคโดนัลด์หน้ามอกรุงเทพ
ใช่
ตอนนั้นคือตื่นเต้นมาก แล้วก็เป็นคนที่แบบไม่ค่อยดูแลตัวเองด้วยตอนนั้นครีมไม่ค่อยทา
แต่ก็ดูแลอยู่นะ ก็ดูแต่งเนื้อแต่งตัว
เรา วันนั้นเพื่อนช่วยแต่งหน้าด้วย ออยมีเพื่อนเราช่วยแต่งหน้าบอกว่า ไม่ได้เพื่อนแบบจะไปเป็นดาราจะเป็นศิลปินจะแบบไป จะไปแบบสภาพไม่ได้ไม่ได้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็คือ ต้อง perfect ที่สุด เพื่อนก็พยายามแต่งหน้าให้แล้วก็ไปเจอวันนั้นก็คือจริง ๆ มันคือ คนละแบบเลย เราไม่ค่อยดูแลตัวเองแล้วก็แบบไม่ค่อยแต่งตัวเท่าไหร่แต่วันนั้นคือแต่งตัวสุดๆใช่เพื่อให้เป็น
จริงเหรอ
first impression
แล้วตอนที่เห็นฉันรู้สึกยังไง
รู้สึกเกรงนะ เพราะว่าใช่เราเป็นคนธรรมดาเนาะยอดฟอลก็แบบตอนนั้น
จริงเหรอ
ยอดฟอลน้อยมาก แล้วก็อุ๊ยคนมียอดฟอล300,000กว่า แบบมีคอนเทนต์ลงตลอดอยู่ในค่าย คือก็เป็นศิลปินคนหนึ่งเราก็รู้สึกว่าเราก็เกรงเนาะเวลาเราเจอศิลปินแล้วเราก็เป็นคนธรรมดาอะไรเงี้ย อุ๊ยไม่คิดว่าจะเจอศิลปินตัวเป็นๆมาอยู่ข้างๆเราแล้วมาคุยกับเราด้วยแบบกินข้าวมาอย่างอะไรเงี้ยกลายเป็นว่าเราก็ตื่นเต้น แล้วก็ประหม่าไปด้วย แต่ก็ใจดีสู้เสือ กินมาแล้วครับ
เออ
เนี่ยกินมาแล้วครับ
จะบอกว่าตอนที่เจอมอสครั้งแรกอะทุกคนเก๊กมาก ตอนมอสคือเก๊กมากแบบแต่ว่าอีกเรื่องหนึ่งน่าจะเข้าใจได้เพราะว่าเขาน่าจะเป็นคนที่ไม่ได้เข้าสังคมเป็นประจำอยู่แล้วเวลาเจอคนแปลกหน้าก็จะงงงเก๊กๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ อ่ะจริงๆไม่ได้ขี้เก๊กนะ แต่ว่ามันคือการวางตัวในสังคม เราไม่รู้ว่าการเจอคนเยอะๆ เราต้องทำยังไงอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่า หรือเป็นคนที่ไม่เคยรู้จักมาก่อน เราก็ต้องวางตัวยังไงอะไรเงี้ยเราก็เลยคิดว่าสุภาพไปก่อนแล้วก็ต้องนอบน้อม หรือเราก็ต้องทำตัวเองให้หล่อด้วย เพราะตอนนั้นก็คือ เผื่อจะมีคนจับไปเป็นศิลปินบ้าง
โอ
ก็เลยแบบนั่งอย่างเงี้ยทุกคน
้
กินแล้วครับ
อยากเอาวิดีโอหรือรูปวันแรกมาแปะอะได้ปะ
มี
เอามาแปะได้ไหม
แปะได้
งั้นเดี๋ยวเอามาแปะนะทุกคนกว่าจะมาเป็นวันนี้
แล้วเราขอ เซลฟี่กับแบงกี้ด้วย อ่ะแปะรูปนะครับ
ตึง
โอเค อุ๊ย อาหารมาแล้ว
อุ๊ยมาอีกคอร์สแล้วคน
เดี๋ยวเสิร์ฟอาหารกัน นี่อ่ะถ่ายรูปกันแล้วอ่ะให้ยืมโทรศัพท์
<laughs> ถ่ายรูปก่อน
ไหนอ่ะ โอ้ยเป็นคนที่จะกินอะไรก็ต้องให้กล้องกินก่อน
ไม่เดี๋ยวจะเอาไป insert ในคลิปไง
จะกินอะไรก็ต้องให้กล้องกินก่อนเสมอ
ไม่ใช่จะเอาไป insert ในคลิป
ตามสไตล์แบงกี้จริงๆ ในกล้องก็มองไม่เห็นหรอกเห็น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 
นั่นแหละทุกคน
เอามากินกันเลย เดี๋ยวตั้งกล้องก่อนนะ ทำไมกินเร็วขนาดนี้ครับ
พอรู้ว่าเธอจะพาฉันมาเดท ฉันไม่กินอะไรมาเลยตั้งแต่เช้า คือคาดหวังว่าแต่จริงๆเป็นวิธีที่ผิดนะทุกคนขอแนะนำสำหรับทุกคน ถ้าเรารู้ว่าเราจะมาเดทเราต้องกินให้อิ่มมาเลย แล้วก็ให้กินเป็นแอปแอปพอแล้วก็เป็น feel ว่าแบบ อร่อยมากค่อยๆกินน้อยๆเหลือในเหลือบ้างอะไรเงี้ยให้มันดูสวยๆวันนี้ถือว่าผิดพลาด
แต่เราชอบแบงกี้กินหมดนะ
จริงเหรอ
มันดูแบบ มันดูหนุบหนับอ่ะ
เธอชอบฉันกินหมดหรือเธอชอบฉัน
ทั้งสอง
โอ้ยอยากกิน คัดเลยได้ไหมอยากกิน
<laughs>
<laughs>
ทำไมไม่ชินเหรอ
มัน ไม่รู้อ่ะมันไม่ค่อยชินเท่าไหร่เธอเป็นคนปากแข็งอ่ะ เธอไม่ค่อยพูดอะไรแบบนี้อ่ะ ส่วนใหญ่เธอจะเป็นทำซะมากกว่าแบบทำให้เห็นอ่ะ แต่พอพูดแล้วทำด้วยแล้วมันแบบ
ชอบไหม
ชอบมากแต่ว่าไม่ชินเฉย
อยากให้ทำแบบนี้บ่อยๆไหม
ๆจริงๆก็ทำบ้างแต่ไม่ต้องบ่อยก็ได้จะได้รู้สึกพิเศษ เข้าใจปะ
เพื่อแบบ ทำไมถึงสาเหตุของ ที่เราปากแข็ง เพราะเราอยากให้มัน special อ่ะมาเดี๋ยวมาปิดคลิปนี้ไปด้วยกันก็เอาจริงๆวันนี้ถือว่าเป็นการซ้อม ถ้าเราอยู่กับแบงค์มา สมมติ
30 ปีเหรอ
10 ปี
10 ปี
เราคงจะเป็น feel นี้ แต่เราอาจจะตีกันบ่อย แต่
อาจจะไม่ตีแล้วมั้งโตแล้ว
หรือตอนนั้นอาจจะโตแล้วไม่แน่ใจเหมือนกัน
อาจจะตีแหละนี่ว่าตี
เป็นใครที่ตี
ฮะ
เป็นใครที่ตี
ฉันก็ได้ ก็แกบอกเองแกชอบทำอะไรอย่างเดียวใช่ปะทำหลายอย่างพร้อมกันไม่ได้ถ้าฉันเป็นคนที่ชอบทำอะไรหลายอย่างพร้อมกันอ่ะ
และแบงค์เป็นคนที่ไม่ชอบคนที่ขัดใจ
แล้วก็จะแบบ แล้วมอสชอบขัดใจทุกเรื่อง อันนี้ยอมรับไหม
อันนี้ยอมรับ
แล้วทำไมถึงขัดใจ
แต่จะมาอย่างนี้ พออย่างนี้นะพอจับโทรศัพท์ปุ๊บขอรูปก่อน มอสไปแชร์นี้เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้ อะไรอย่างเงี้ยก็จะตีกันละ
ไม่ใช่คือ เวลาโพสต์มองเบี้ยวหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยคือ มอสอะมอสอะชอบไอ้นี่ไม่ยอมแชร์แต่ชอบดู ก็บอกว่าเธอแชร์ด้วย อะไรประมาณนั้น
เข้าใจเข้าใจด้วยพื้นเพเราเป็นคนที่ไม่โซเชียลเนาะอย่างที่เราบอกไปแล้วเราก็เป็นคนแบบอ่องๆงงๆเถื่อนๆของเรา
ฮะ
อ่องๆงงๆเถื่อนๆด้วย
ไม่ใช่เลยพูดไปเรื่อย
เป็นคนอ่องๆงงๆเถื่อนๆของเรา แบงค์เขาเป็นคนโซเชียลมากเป็นคนเป๊ะทุกอย่าง
ก่อนอื่นอยากจะบอกทุกคนเลยว่าแบบ เมื่อก่อนเรามีภาระเยอะ ตอนนี้ภาระมันไม่ค่อยมีละ มันน้อยลงอ่ะ มันไม่ได้ไม่มี มันมีแต่ว่า
เลี้ยงดูมอสไหม
มันน้อยลง
ยังเลี้ยงเราเลี้ยงดูมอสไหม
ก็จะ ฟังนะ ก่อนที่เธอจะมาเลี้ยงฉัน ฉันก็เลี้ยงเธอถูกไหม
มันเป็นระยะเวลาเท่าไหร่
ทุกอย่าง นาน นานเหมือนกัน ฉันก็ซื้อเสื้อซื้ออะไรให้เธอตลอดจำได้ไหม ไปมองเบี้ยว
เอางี้
EP 1 ถึง EP 30เลยอะ
แต่ก่อนอ่ะ
ฉันเลี้ยงตลอดค่ารถน้ำมันเป็นโอ้โห 3-4 พันนะ ฉันจ่ายตลอด ฉันไม่เคยบ่นไม่เคยว่า เพราะว่าฉันรู้สึกว่าวันนี้ฉันมีฉันก็ให้เธอเนี่ยวันนี้เธอมีเธอก็ให้ฉัน
อืม เออฉันก็ให้เธอให้ฉันเธอแต่ฉันให้เธอหนักไปปะหรือฉันควรลดลง
ไม่น่า เพิ่มขึ้น <laughs> ไม่มันแล้วแต่เธออะฉันไม่สามารถไปพูดได้ว่าให้เธอให้มากหรือน้อย
อ่ะเอางี้
แต่ว่า
อันเนี้ยเป็นสิ่งสิ่งที่ฉันให้ไปคือเป็นสิ่งที่ฉันอยากให้อยู่แล้วแล้ว
ขึ้นอยู่กับเธอว่า
พอเราโตขึ้นหน้าที่การงานเราโอเคแบบมี budget หรือแบบ
มันดีขึ้น
ใช่หลายๆอย่างมันลงตัวแล้วรู้สึกว่าต่อให้ให้น้อยให้มากเรารู้สึกว่าเราก็อยากให้อย่างเราเห็นสิ่งของหนึ่งแล้วมันเอ้ยมันตะโกนมาว่าเป็นแบงกี้ เราก็ซื้อ ต่อให้มันแพงหรือมันถูกเราก็ซื้อแล้วรู้สึกว่า อยากให้อยากซื้อให้ อะไรแบบเนี้ยตอนนี้เราไม่ได้หมายเลยว่า ยูจะซื้อให้เราหรือไม่ซื้อให้เราเรารู้สึกว่าสิ่งที่เราให้ไปเนี่ยมันไม่ได้ให้เป็นของขวัญอ่ะมันให้แทนความรู้สึกของเรา
เราไม่เห็นซื้อ power bank ลาบูบูให้เลย ฉันอยากได้
วงเล็บสิ่งที่มันจำเป็น
<laughs>
และสิ่งที่ไม่จำเป็น
จะบอกว่าคลิปเนี้ยมันไม่ได้ใช้เวลา1คืนในการถ่ายนะ ฉันมองว่าคลิปเนี้ยมันใช้เวลาประมาณ 2-3 ปี ในการถ่ายทำ เพราะมันจะไม่มีวันนี้เลย
อืม
ถ้ามันไม่เคยเกิดขึ้นมาตั้งแต่แรก
โอ้ย
เราก็อยากขอโทษเธอด้วยที่แบบว่าเขาเรียกว่า หลายๆเรื่องที่ทำให้เธอไม่โอเคหรือว่าเสียใจอะไรเงี้ย ก็ขอให้ นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปขอให้เราทั้งคู่คือคุยกันมากขึ้น แล้วก็ ฉันก็จะน่ารักขึ้นเพื่อเธอด้วย
เออ
จะงอแงน้อยลง
ใจฉันงอแงร้อยลงนะเดี๋ยวนี้
จริงเหรอ
อาจจะไม่ค่อยได้เจอหรือเปล่า
เจอ <laughs> เธอชอบพูดแบบอย่างเงี้ย
อาจจะแบบเข้ามาก็หลับไปแล้วหรือเปล่าหรือบางทีชอบแอบไปนอนกับคนอื่นเอาไปนอนพี่เต
หมายถึงจะแกใช่ไหม
พอฉันไปนอนพี่เตแล้วเธอก็จะ น่ารักกับฉันทั้งวัน
ไม่ช่วงนี้นอนไม่หลับก็เลยกินยานอนหลับที่เห็นว่าเข้ามาในห้องแล้วฉันหลับแล้วเพราะฉันกินยานอนหลับ
โอเคก็
นั่นแหละทุกคนก็ขอบคุณมอสนะ
ประมาณนั้น
จ๊ะ
ก็สุดท้ายจริงๆเราเป็นคนที่ปากแข็งมากแล้วก็คงจะพูดคำว่า แบบรักหรือแบบขอบคุณหรือแบบ
อ่ะไหนลองพูด
อะไรแบบนี้แต่ขออธิบายก่อนไม่เอาหรือจะเป็นคนพูดที่เป็นมอสแล้วไม่ได้เป็นมอสอายุ30แล้วเป็นมอสอายุ23
อ่ะ
ควรจะเป็นคนที่ปากแข็งแล้วก็พูดอะไรแบบนี้ยากมากและอะไรก็ต้องขอโทษไว้ก่อนถ้าแบบ
ไม่เห็นต้องขอโทษเลย
บางอย่างมันทำให้แบบ จริงๆมันควรมีอะไรแบบนี้อยู่แต่ว่าพอเราไม่พูดมันจะทำให้แบบมูทที่มันที่ดีมันหายไปหรือเปล่าอันนี้เราไม่รู้ก็ต้องขอโทษทางนี้ด้วย แต่เราก็รู้สึกว่าเราก็จะพยายามสื่อสารแบบทางกายภาพออกมาให้ได้มากที่สุด
<laughs>
ขอบคุณทุกคนที่ดูมาตรงนี้นะครับ หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ คลิปนี้เป็นคลิปที่ผมตั้งใจ ทำมากๆ แล้วก็เป็นคลิปที่ใช้พื้นที่น้อยมากจริงๆ เราไม่ได้อยากให้ทุกคนมาดูคลิปที่มันหวือหวาหรืออะไร แต่อยากให้ทุกคนมา ดูเราสองคน อยากให้ทุกคนมาเห็นแบงค์แบบที่มอสเคยเห็นอะไรเงี้ย แล้วก็อยากให้ทุกคนมาเห็นมอส
ฮะเห็นแพ้แล้วที่มอสเคยเห็นคืออะไร
ก็ในมุมที่มอสเห็น
อ๋ออยากเห็นฉันในมุมที่เธอเห็น
ใช่ ใช่ แล้วก็เห็นมอสที่ถ้าสมมติผมโตขึ้นหรือผมเป็นอีกแบบนึงมันจะเป็นแบบไหนก็อยากให้ทุกคนมาดู ถ้าผมเป็นคนโรแมนติก หรือเป็นคนที่พูดน้อยลง เป็นคนสุขุมขึ้นมันจะเป็นแบบไหนอะไรเงี้ยก็อยากให้คนมาดูแล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับ วันนี้ก็สนุกแล้วก็อร่อย ขอบคุณอาหารดีๆที่โรงแรมสุโขทัยด้วย
ขอบคุณด้วยนะครับ
ขอบคุณแบงกี้ที่มานั่งเป็นเพื่อน
เอ้ยขอบคุณเธอเหมือนกัน
ขอบคุณตัวเอง
มานั่งเป็นเพื่อนอะไรวันนี้มานั่งเป็นแฟน
ขอบคุณ
มาออกเดทนะ
ขอบคุณตัวเองที่ตั้งใจทำดอกไม้ให้แบงกี้
<laughs>
แล้วก็ขอบคุณตัวเองที่เลือกอาหารอร่อยอร่อยให้แบงกี้กิน ก็ขอบคุณทุกคนเหมือนกันที่ดูมาถึงตรงนี้นะครับ ไปเจอกันใหม่ คลิปหน้าไม่รู้ว่าจะเป็นคลิปไหน บ๊ายบายนะครับ
สวัสดีครับ